ผมเล่นพระสายหลวงพ่อกวยกับ กับเซียนกลุ่มหลวงพ่อกวยบางกลุ่มไม่ได้ เพราะอะไร พระแท้เหมือนกันอยู่ในมือเขาแพงแต่อยู่ในมือชาวบ้านบอกประวัติไม่ชัดเจน หรือบอกว่าเก๊ หลวงพ่อกวยสร้างพระเยอะ ก็บอกว่าหลวงพ่อกวยสร้างพระน้อย คือจะคือพระที่ไม่ใช่พระตัวเองอะตี ตีให้ด้อยค่าหมด เพื่อพยายามจะทำให้หลวงพ่อกวยเสมือนหลวงพ่อกวยหายากเหลือน้อย อ่าและจะได้ตั้งราคาได้แพง หรือขายแพงๆไปแล้วพระไม่ได้มีน้อยจริง ก็ไปตีเก๊ให้เหลือพระน้อยให้สับสนเขาไว้ ประมาณว่าถ้าอยากได้แท้ต้องไปหาที่ฉัน ผมก็เลย เล่นพระ กับนักเล่น นะในสายหลวงพ่อแบบนี้ไม่ได้ อ่าแต่ถามว่าผมซื้อพระพ่อกวยไหมผมซื้อถูกและขายถูก แค่นี้เองฮะฉะนั้นบอกว่ามีพ่อกวยมาให้ผมแท้แล้วทำไมไม่ซื้อแพงผมบอกเลยครับผมซื้อพระแท้ราคาตามใจฉันฉันก็แบ่งโดยฉันประกันว่าถ้าเก็บฉันคืนเพิ่มองค์ละห้าพัน แต่ถ้าบอกว่าที่อื่นขายสามหมื่นที่ฉันขายสามพันแล้วพระเหมือนกันสามพันของฉันคือเก๊แท้เก๊ที่ความรู้สึกที่มโนที่ราคาถูกหรือแพงติงตอง แท้เก๊ให้เอาพระมานั่งอธิบายมานั่งวางว่าเนื้อเดียวกันไหมความเก่าเท่ากันไหมบล็อกเดียวกันไหม หลวงพ่อกวยสร้างพระขนาดที่ว่าถอดแล้วถอดอีก อ่าแล้วพระหลวงพ่อกวยเป็นพระกดมือพระกดมือต้องเหมือนกันทุกองค์อยากจะบอกเลยพระที่เหมือนกันทุกองค์กับพระเก๊ พระแท้กดมือไม่เหมือนกันทุกองค์หรอกครับ นะแต่อย่างเหรียญทำไมเหมือนกันเพราะเหรียญมันถูกตั้งโดยเครื่องไม้เครื่องมือที่ตั้งไว้เสถียรพระเก๊ก็เหมือนกันจะถูกตั้งโดยเครื่องไม้เครื่องมือที่มัน นะ ที่มันสมัยนี้มีแล้วอะ สมเด็จอะถ้าเหมือนกันทุกองค์อะเก๊ อ่าแต่ถ้าเป็นพระงานกดมือเนี่ยบูดมั่งเบี้ยวมั่งให้เป็นเนื้อเดียวกันแต่มวลสารอ่อนแก่ไม่เท่ากันนั่นน่ะคือแท้ อ่าฉะนั้นก็เลยบอกว่าที่ผมบอกว่าลาออกไม่ต้องเป็นประเด็นดราม่าในสายก็เล่นกันไป แค่นั้นเองครับแต่สำหรับผม มีพระกวยไม่ต้องคิดว่าจะมาขายผมได้แพง คือคุณถูกในสายเขาตีเก๊แล้วอ่ะ อ่าแล้วเอามาให้ผมได้อ่าถ้าผมดูแท้ผมซื้อ อ่าถ้าการเล่นพระของคุณหมายถึงว่าราคาต้องมีราคากลางต้องมีราคามาตรฐานในสายมันยังไม่มีราคากลางเลยมีราคากลางเก่งจริงตอนซื้อมึงซื้อได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่าที่มึงขายดิ มันไม่ใช่ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมบอกว่าผมลาออกแล้ว อ่าแต่เกี่ยวกับความเก่งของหลวงพ่อกวยไหมพ่อกวยเก่งเก่งมากใช้พ่อกวยแล้วรวยได้ใช้พ่อกวยแล้วดีผมก็ยังซื้อพ่อกวยอยู่ทุกวี่ทุกวันที่ผมเห็นที่ผมเจอเพราะผมซื้อพระแท้และก็ซื้อพระที่เก่ง ผมใช้พ่อกวยไหมผมก็มีพ่อกวยใช้แต่จะให้ไปค่าคำว่าเล่นคือการซื้อขายผมซื้อขายพระที่สายเขาเล่นแบบนี้ไม่ได้ แค่นั้นเองครับโอเคไหมครับ นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับพระแท้พระเก๊แล้วครับมันกลายเป็นว่าขายแพงไปแล้วแต่ตอนตอนที่บอกว่าหายากอ่ะ ไม่ได้หายากจริงไงแค่นั้นเองฮะ ตอนสิ่งที่อ่ะ มันผิดคือว่า ทำไมคุณไม่บอกว่าแบบเนี้ยก็แท้นะแต่ยังไม่เล่น ดีกว่าจะไปตีว่าเก๊แล้วตัดออกจากสารระบบไปเลย แล้วสุดท้ายพระที่เขาพ่อแม่เขารับมากับพ่อกวยอ่ะ แล้วใครเขาจะเล่นกับคุณนะ อ่ะ คืออย่างพระหลวงพ่อกวยหรือพระสายไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณไปตีเก๊เนี่ย นะ แล้วเป็นพระที่พ่อแม่เขารับจากพ่อกวยมา เขาไม่ใช่ตาสีตาสานะที่เขาบอกโอ้ยตีเก๊แล้วจบเกิดคนนั้นนะมีตังเป็นสิบล้านเป็นเศรษฐีอยากจะซื้อพระล่ะ แล้วเอาพระพ่อกวยที่พ่อแม่เคยรับมาไปให้เซียนดูขำๆอ่ะ อ่ะพอเซียนตีแบบนี้ปุ๊บเขาอยากจะซื้อพ่อกวยต่อไหม คุณอย่าคิดว่าการที่คุณไปตีพระตาสีตาสาเขาตัดออกจากสารระบบมันไม่เกิดผลเสียนะมันเกิดผลเสียเพราะบางคนเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาเล่นพระ เท่ากับคุณตัด ลูกค้าที่จะมาเล่นพระกวยออกไป ด้วยอะไร ด้วยความคิดแคบๆใจแคบๆของคุณ แท้เก๊อธิบายในพระสิครับ ไม่ใช่บอกว่าไม่รู้ครับแบบนี้ผมไม่เล่น บางทีแต่งผีแต่งนิทานผีมาหลอกคนนั้นสร้างคนนี้สร้าง ไอตัวละครแต่งผีที่เอาขึ้นมาพูดนี่ ยกเมฆทั้งนั้น แล้วสุดท้ายคนก็กลัวพอกลัวเสร็จยังไงต่อครับ ลูกศิษย์ ศรัทธาศรัทธาตังหรือศรัทธาหลวงพ่อ ถ้าศรัทธาหลวงพ่อพระหลวงพ่อทุกองค์ที่หลวงพ่อสร้างต้องอนุรักษ์สิครับ ฉันศรัทธามีทุกวันนี้เพราะหลวงพ่อ เออใช่ครับแล้วตอบแทนคำว่าศรัทธาหลวงพ่อตอบแทนบุญคุณหลวงพ่อที่มีทุกวันนี้เพราะหลวงพ่อด้วยการอะไรด้วยการ ตัดพระที่หลวงพ่อสร้าง ออกจากสารระบบออกจากวงการว่าไม่มาตรฐานเลยครับ หรือเก๊เหรอครับ แต่ถ้าตีอันไหนเก๊แล้วอธิบายได้จริง ผมก็ ก็ว่าโอเคครับสายนั้นก็น่าเล่นสายนั้นจะแข็งแรงแต่ไม่เคยเห็นมีคำอธิบายเลยครับ มีแต่ของอยู่กับกูแท้แต่อยู่กับคนอื่นน่ะเก๊ไม่มาตรฐานอ่าถ้าจะแพงต้องอยู่ในมือฉันอยู่ในมือคนอื่นงงหมดอ่ะไม่มาตรฐานหมดอ่ะ นะก็ประมาณนี้ นะแล้วถ้าพระพ่อกวยคุณเอาไปเจอเซียนเขาตีเก๊อ่ะอ่า แล้วคุณสงสัยคุณเอามาให้ผมผมดูแท้ผมก็ซื้อ แต่แค่ไม่ใช่ ราคาเซียนเท่านั้นเอง นะฮะอ่ะไปก็คือมีอะไรซับซ้อนมากกว่าแค่พระแท้หรือเก๊ก็ไปเอาระบบพ่อค้ามาใช้อะมันก็จะงุนงงหน่อย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน